สวัสดีค่ะ วันนี้หมอดีจะมาดูดวงในหัวข้อเรื่อง ภายใน 7 วันนี้คำอธิษฐานขอพรของคุณจะสำเร็จสมหวังหรือไม่ ก่อนจะไปฟังคำทำนาย กดติดตาม กดหัวใจ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กอง ตั้งจิตให้เป็นสมาธิเลือกไพ่1กอง แล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่มาตา ไพ่ใบที่ 2 ได้ไพ่เดช ไพ่ใบที่ 3 ได้ไพ่ทุกขตะ สำหรับเช่นที่เลือกไพ่กองที่ 1 นั้น ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ยังต้องรอคอยต่อไปอีกนะคะ ได้ไพ่ เดชเนี่ยท่านบอกว่าสิ่งที่คุณขอเรื่องงานไว้นะคะยังไม่ทันได้มา แต่ว่ากำลังจะเดินทางมาอยู่ แต่คงจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยอีกสัก ต่อไปอีก 7 วันค่ะ นั่นเองนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่ 1จบไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่ 1สำหรับท่านที่เลือกกองที่ 2 เรามาดูกันเลยว่าจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่วิชา ไพ่ใบที่ 2 ได้ไพ่ราชครู ไพ่ใบที่ 3 ได้ไพ่อธิษฐานสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 2 นั้น ท่านที่เคยไปอธิษฐานกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือ พระประธานนะคะ ตามวัดต่างๆเนี่ย สิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านจะอำนวยอวยพรให้ค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่ 2 ประสบความสำเร็จนะคะ กับการอธิษฐานขอพร ในช่วง 7 วันนี้ เรามาดูท่านที่เลือกไพ่กองที่ 3 กันเลยค่ะ ว่าจะได้ไพ่อะไรบ้าง ได้ไพ่เทวีนะคะ ใบแรก ใบที่ 2 ได้ไพ่อุตสาหะ ใบที่ 3 ได้ไพ่ขุนพล เพราะฉะนั้นแล้วท่านที่เลือกใบที่ 3 เนี่ย ถ้าเดินทางไปอธิษฐานขอพรกับเพื่อนๆนะคะ นะ นอก สถานที่ต่างจังหวัดนะคะคำอธิษฐานของท่านนะคะ จะสมหวังสำเร็จสมปรารถนาค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่3กองนี้กองที่ 1 นะคะ ยังต้องรอคอยก่อนไพ่กองที่ 2 และ 3 ประสบความสำเร็จในการอธิษฐานขอพรช่วงนี้ค่ะ จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกับหมอดีในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้หมอดีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ